สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเรามาพูดกันถึงเรื่องราวสำคัญของ Marvel เลยและท่าทีของสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ด้วยครับ เพราะว่าตัวของโจนาธานเมเจอร์เองอย่างที่หลายคนรู้กันนะครับผมในช่วงที่ผ่านมา ตัวของเขาเองเนี่ยได้มีปัญหาถูกไหมเกี่ยวกับเรื่องคดีความนะครับผมที่มีกับตัวของแฟนเก่าที่ถูกกล่าวหาว่าเขาเนี่ยไปทำร้ายร่างกายแฟนเก่าแล้วก็รวมไปถึงบีบคอแฟนเก่าด้วยจากเหตุการณ์แย่งโทรศัพท์กันในรถแท็กซี่ที่มหานครนิวยอร์กครับที่นี้เองเนี่ยพอตำรวจมาเขาก็ต้องถูกจับไปตามขั้นตอนถูกตั้งข้อหาตามขั้นตอนไปก่อนแต่ในเวลาต่อมาเนี่ยทนายของเขาก็ได้ออกมาบอกว่าโอ้ไอการทำเนี่ยมันทำไปตามขั้นตอนนะได้หลักฐานทั้งหมดมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลิปจากกล้องนะครับผมหรือว่าจะเป็นพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนต่างบอกกันตรงกันว่าโจนาธานเมเจอร์ไม่ได้ทำแบบนั้นเลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยเขาก็ยืนยันมาเลยว่าโจนาธานเมเจอร์น่าจะพ้นผิดอย่างแน่นอนและรวมไปถึงตัวของโจนาธานเมเจอร์เองก็ดูจะมั่นใจมากๆด้วยว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาพร้อมที่จะสู้คดีเลยนะครับซึ่งการสู้คดีนี้เองเนี่ยนะครับผมก็มีหลายขั้นตอนถูกไหมไม่ได้จบในวันเดียวคราวนี้เองเนี่ยการตัดสินครั้งแรกของศาลเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการมาให้ฟังคำให้การฟังข้อกล่าวหาอะไรต่างๆในวันอังคารที่ผ่านมาตามเวลาของสหรัฐอเมริกานะครับโดยเขาก็ได้ฟังผ่านซูมนะครับผมไม่ได้ไปด้วยตัวเองคือฟังผ่านออนไลน์นะครับผมและผลเนี่ยก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเหตุการณ์ยังไม่จบแค่นี้นะบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีการขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรกันอีกทีเนี่ยนะครับผมที่จะต้องไปขึ้นศาลจริงๆเลยเนี่ยในวันที่13มิถุนาที่จะมาถึงนี้นะครับแล้วหลังจากฟังศาลมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเรามาเจาะกันไปเฮียเรื่องเลยอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับข้อหาในตอนแรกที่ตัวของโจนาธานเมเจอร์โดนเนี่ยนะครับผมคือ misdemeanor assault and harassment ครับก็คือทำร้ายร่างกายแล้วก็รวมไปถึง harassment ด้วยถูกไหมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมเป็นข้อหาที่รุนแรงนะแต่ยังไม่รุนแรงเท่าไหร่แต่ดูเหมือนว่าหลังจากที่ศาลได้ข้อมูลอะไรต่างๆมาเนี่ยนะครับผมจะมีการเพิ่มระดับข้อหานั่นเองนะครับผมให้กลายเป็น third degree assault ครับซึ่งข้อหาเนี้ยค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับผมเป็นข้อหาที่รุนแรงมากขึ้นและทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสติดคุกได้เป็นเวลา1ปีเลยนะครับถ้าโดนแบบนั้นจริงๆเนี่ยนะครับผมนั่นแปลว่าบทบาทของเขากับตัวของ Kang the Conqueror อาจจะจบลงนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันยังไม่ได้ถูกตัดสินออกมาครับมันแค่เป็นการเพิ่มระดับข้อหามาก่อนนะครับผมจาก misdemeanor assault and harassment เป็น third degree assault นะครับผมก็ตรงนี้เองเนี่ยบอกกันเลยว่าข้อหาหนักขึ้นแล้วก็มีโอกาสติดคุกเลยนะครับก็เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะแย่เลยนะครับผมสำหรับโจนาธานเมเจอร์แต่ข้อมูลตอนนี้ก็คือเขายังมีเวลาที่จะ แก้ไขตรงนี้ได้อยู่โดยเส้นตายของโจนาธานเมเจอร์เนี่ยจะอยู่ในวันที่ 23 พฤษภานะครับผมที่จะส่งข้อมูลหรือส่งอะไรเพิ่มเติมไปและการตัดสินเนี่ยนะครับผมจะถูกตัดสินมาในวันที่ 13 มิถุนายนนั่นเองก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมตัวของเขาอาจจะถูกจับก็เป็นได้นะครับผมนี่เป็นคำพูดที่พูดมาจากทางผู้พิพากษาเลยเพราะฉะนั้นเองสถานการณ์ที่ดูจะคลี่คลายอย่างง่ายๆจากข้อมูลแรกที่ทางฝั่งทนายเนี่ยได้พูดออกมาดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะครับแล้วถ้าโดนจับจริงเนี่ยคาดว่าค่อนข้างน่าจะชัวร์เลยนะถ้าโดนจับจริงเนี่ยตรงนี้เองอ่ะน่าจะต้องมีการเปลี่ยนนักแสดงอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าไม่โดนจับเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นการพ้นมลทินทำอะไรให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผมคือตอนนี้โจนาธานเมเจอร์มีเหมือนเท่าทุนนะถูกไหมก็คือกลับมาเป็นคนปกติเหมือนเดิมกับโดนจับแล้วก็ถูกตัดสินว่าเป็นคนที่ผิดจริงนะครับตรงนี้เองเดี๋ยวคงต้องรอดูแหละว่าจะเป็นยังไงและนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับผมของคดีของโจนาธานเมเจอร์ที่เราได้เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ